สวัสดีครับ เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ของวันจันทร์ที่ เก้า มกราคม ทางสวนได้ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ จะพามาชมไผ่ข้าวหลามเปาะและไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ซึ่งมีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ ว่าอยากได้ไผ่ข้าวหลามกาบแดงจำนวนสามต้นนะครับ แล้วก็ไผ่ข้าวหลามเปาะจำนวนสองต้นนะครับ ไปลงปลูกนะครับ ทางสวนว่าวันนี้เลยจัดเตรียมนะครับ จัดส่งให้นะครับ ซึ่งไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะชุดนี้นะครับ ทางสวนได้ทำการตัดแต่งนะครับ ส่วนส่วนปลายนะครับ แล้วตอนนี้ต้นแตกใบใหม่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วนะครับ เลยเตรียมจัดส่งให้นะครับจะเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ รากสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ทะลุถุงนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ แล้วก็เริ่มแทง เริ่มแทงต้นนะครับ แทงลำใหม่ขึ้นมานะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ รากสมบูรณ์แข็งแรงทะลุถุงเช่นกันนะครับนะครับไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่พี่ๆหลายๆท่านให้ความสนใจและได้ทำการติดต่อทางสวนจัดส่งให้เป็นจำนวนมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ซึ่งไผ่ชนิดนี้นะครับเขานิยมใช้ลำนะครับ ไปทำในเรื่องของจักสานนะครับ แล้วนิยมเลยนะครับ ไปเผาข้าวหลามนะครับ ทางสวนจัดส่งนะครับดินในตุ้มนะครับ ดินในถุงดำนะครับ จะให้ความชื้นนะครับ มีความชื้นนะครับ โดยที่ไม่แฉะนะครับนะครับ ดินจะไม่แห้งนะครับ จะไม่แห้งนะครับ ให้ความชื้น แล้วก็ไม่แฉะนะครับ เพราะเวลาเวลาจัดส่งลงถุงนะครับ ห่อหุ้มนะครับ น้ำเขาจะไม่มีหยดออกมานะครับ นะครับสำหรับชุดนี้นะครับจะจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่ง เมตรนะครับ ในส่วนของไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับแล้วก็ไผ่ข้าวหลามกาบแดงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับชุดนี้ นะครับถ้าต้นพันธุ์ถึงมือพี่ๆแล้วนะครับแนะนำให้นำ ออกจาก ถุงหุ้มห่อนะครับออกลอกเทปกาวออกแล้วก็พัก เอาไว้ในที่ร่มนะครับรดน้ำนะครับ พอเขาฟื้นตัวดีแล้วนะครับก็สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะและไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็ยังมีต้นต้นพันธุ์ นะครับรากสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็รำ สวยๆนะครับพร้อมปลูกนะครับพอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับทางสวนก็มีข้อมูลอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์และกดถูกใจให้ด้วยนะครับ